ครับผมสวัสดีครับผมทินลำปางนะครับ วันนี้นะครับจะ มานำเสนอนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับยุคหลังนะครับ นั่นก็คือพระสมเด็จ อนุสรณ์นะครับ118 ปีนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์อกล่ำนะครับ แบบนี้นะครับก่อนอื่นที่จะไปชมนะครับ ฝาก ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับกด เป็นเพื่อนกันนะกดติดตามกันนะครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็จะนำพระสมเด็จนะครับหลายๆรุ่นมา ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ชมนะโดยเฉพาะนะครับพระสมเด็จยุคหลังนะครับของวัดระฆังและพระสมเด็จยุคหลังของวัดบางขุนพรหมนะครับ นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับมาชมกันเลยนะครับพระสมเด็จตรงนี้นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะรุ่นอนุสรณ์118 ปีพิมพ์อกล่ำนะครับสังเกตดูนะครับเนี่ย นะครับ พระองค์นี้ เดิมๆนะครับสวยงามนะครับสีนะครับขององค์พระนะครับสีของเนื้อพระวัดระฆังเนี่ยจะออกโทนสีเหลืองๆนะครับมีบางองค์ที่ปรากฏเป็นคราบสีผึ้งนะครับขึ้นแล้วนะครับทั่วองค์นะครับ แต่พระองค์นี้ออกโทนสีเหลืองเป็นธรรมชาตินะครับมีคราบแป้งปรากฏอยู่ทั่วองค์พระนะครับเนี่ยนะครับ มีเม็ดมวลสารสีดำนะครับปรากฏนะครับโดยลักษณะโดยรวมเนี่ยนะครับที่เป็นพระพุทธประทับอยู่บนฐาน3ชั้นนะครับจะมี เส้นผ้าทิพย์นะปรากฏนะครับบางองค์ไม่ชัดนะครับแต่บางองค์ชัดนะครับเมื่อเราเอียงข้างดูนะครับ เอียงข้างดูเนี่ยเส้นผ้าทิพย์จะเป็นสันนะครับตรงกลางจะแหลมนะเป็นสันแหลมคมไปเลยนะครับวิ่งตรงนะครับเนี่ยนะครับ แขนทั้งสองข้างนะครับทิ้งดิ่งลงมานะครับไม่ปรากฏพระหัตถ์ซ้ายหรือพระหัตถ์ขวาทับซ้อนกันนะครับ จะเสมอกันนะครับพระบาทขวาพระบาทซ้ายก็เท่ากันนะครับไม่ปรากฏพระบาทไหนสูงกว่า นะครับเกศชนกับซุ้มด้านบนนะครับแต่ชนแบบ ด้านในแบบนี้นะครับชนด้านในแบบนี้นะครับเนี่ย เส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้ม นะครับจะอวบล่ำใหญ่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นนะ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับอกล่ำไข่ปลาใหญ่เนี่ยจะเอียงหน่อยนะครับจะแหลมๆนิดนึงนะครับแต่ส่วนมากจะอวบนะครับทั้งขอบทั้งสี่ด้านนะครับตรงนี้กับตรงนี้จะเล็กนิดนึงนะครับเพราะมีการทำ ฐานนะครับเพราะมีฐานล่างสุดฐานชั้นที่1เนี่ยจะใหญ่นะครับจะเบียดอยู่ตรงนี้ นะครับฐานชั้นที่2ชั้นที่3จะปรากฏเม็ดไข่ปลาขึ้นมา1เม็ดนะครับเป็น จุดที่บ่งบอกถึงพระอนุสรณ์118 ปีนะครับบางองค์ติดบางองค์ไม่ติดนะครับ บางพิมพ์นะครับที่ว่าพิมพ์อกล่ำไข่ปลาใหญ่เม็ดตรงนี้จะใหญ่มากนะครับ พลิกดูด้านข้างนะครับ พระสมเด็จอนุสรณ์118 ปีจะสวยงามนะครับขอบแน่นตึงสีเหลืองนะเอานี้มีเม็ดมวลสารปรากฏบ้างนะครับเนี่ยขอบจะแน่นแบบนี้นะครับไม่เป็นชั้นนะ นะครับเนี่ยขอบจะสวยงามนะครับเนี่ยเห็นไหมครับปรากฏ คราบสีผึ้งนะเหลืองๆขึ้นมาเคลือบองค์พระนะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับองค์นี้สวยงามมากนะครับองค์ด้านหลังนี้เป็นสีเหลือง นะครับคราบสีผึ้งปรากฏที่แน่ๆนะครับมีเม็ดมวลสารปรากฏให้เห็น1เม็ดใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย นี่คราบสีผึ้งนะครับเนี่ยเม็ดมวลสารใหญ่ๆนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่ของวัดระฆังนะครับมวลสารที่ผสมนะครับผสมตั้งแต่ นะพระสมเด็จ ยุคต้นของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับจนมาถึง100 ปี108 ปีนะครับรวม มาอยู่ในพระอนุสรณ์118 ปีพระดีพิธีใหญ่น่าสะสมนะครับน่าบูชานะครับ มีความสวยงามนะครับพระองค์นี้นะครับท่านใดสนใจนะครับทักทายเข้ามาหน้าเดี๋ยวผมจะ ฝากช่องทางการติดต่อไว้นะครับ นะครับช่องทางการติดต่อก็มีหลายช่องทางนะครับ โดยเฉพาะนี่นะครับ ID Line นะครับ tinlampang นะครับหรือใส่เบอร์โทรก็ขึ้นนะครับ Facebook tinlampang เป็นภาษาไทยนะครับหรือเบอร์โทร 0804940880 นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ทักทายเข้ามาสอบถามพระแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ทักทายเข้ามาเช่าพระหลังไมค์นะครับ ตอนนี้นะครับอนุสรณ์118 ปีนะครับเหลือองค์นี้องค์เดียวเท่านั้นนะครับพระสวยนะครับ เนี่ยนะครับสวยงามน่าใช้นะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับพระสมเด็จนะครับ ร่ำรวยเงินทองมั่งมีบารมีเสริมสุขนะครับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาทุกอย่างนะครับรวมอยู่ที่พระสมเด็จวัดระฆังทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมครับพระองค์นี้สวยงามนะครับน่าใช้นะครับ ส่องดูมวลสารนี่ไม่ขออภัยไม่ได้ส่องเนาะแต่ว่าใช้ โทรศัพท์นี้ถ่ายก็เห็นแล้วนะครับว่ามีมวลสารปรากฏขึ้นเต็มองค์เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับสีดำๆนะ เส้นสูงก็สวยงามนะครับเกศสวยงามนะครับองค์พระสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับดลบันดาลให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือติดตามหรือเช่าพระนะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองมั่งมีไหลมาเทมานะครับผมสวัสดีครับ